かない。
มา ดูจากทรงก็เป็นพรียูทนั่นเองนะครับ นั่นไง สลีปมาขนาดนี้ โอ้ยทำไมผมปล่อยชุบแพ้ตลอดเลย โอ้โหเกมนี้คือปล่อยชุบแพ้นี่แทบแพ้แล้ว
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンドアンドドロー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。スキル発動。ターンエンド。俺のターン、ドロ
จัว
ー。ライ
ทิ้งไซเคิลจีไปก่อน
エネルギージェネレーターをセット。
skill ตัวเริ่มครับจั่วการ์ดใบหนึ่ง แล้วก็ จ่าย 3G เพื่อจั่วการ์ดใบหนึ่ง แค่นี้ก่อน ตีแวน
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。
เช็คเฮ้ยเยอะไปแล้ว
Check the damage。
เกรด3เต็มมือเลย
ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。スキル発動。
ต้องดูว่าจะเอายุทธขึ้นมือหรือว่า อ๋อเป็นแมว
スペリオルコール。スキル発動。
ใช้เทคแมวด้วย ดูดไลท์เด็กกลับไป2ใบ เพื่อได้คออีก
スペリオルコール。
ใช้เทคได้อีก
スキル発動。
เอ๊ะว่าไปทำไมมันลงมานอนอ่ะ ก็ไม่ได้เข้า Battle Phase เนี่ย ถ้าไม่ใช่ในช่วง Main Phase rest การ์ดใบที่คอ เอ้า อ๋อโอเคมันไม่ใช่ Main Phase
オーダー発動。
ลืมเลย
ペリオルコール。
โอ้โห
スキル発動。
แดมไหลชัวร์ อุ้ยโดนแห่โดนแห่
ヴァンガードにアタック。
กะไม่ได้สักใบ
ガード。
ダメージチェック。
โอ้โหเสียพีจีโอ้โห
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
รับ
ダメージチェック。
ชี้ครับโอนแวน คู่แข่งก็ต้องลุ้นได้ละ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
ノー。
เราก็ต้องลุ้นเหมือนกัน
Check the drive。
โอเคไม่เข้าแต่ได้ PG
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
ตัว มือเรามันแบบหนักอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อย่าบอกนะว่าเปิดได้ trigger ล้วนอะ ไม่เอาน่ะ อู้2ใบ โอ้จะรั่ว อะไรครับเนี่ย ลงไปนิดนึง soul charge
キル発動。
เอ๊ะอะไรอะ โอ้ Nexus มัน call มาไม่ได้เดี๋ยว เน่าจัด
ヴァンガードにアタック。
ตีวัน
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็ค คีแวนพลังนี่
クリティカルプラス。パワープラス。
Check the damage。ヒールトリガー。
ไม่เป็นไรครับยังตีเข้าอยู่
Check the damage。クリティカルトリガー。
โอ้โห
クリティカルプラス。パワープラス。
リアガードにアタック。
ป้องกันซะด้วย
ガード。
ターンエンド。
スキル発動。俺のターン。ドロー。ライド。スキル発動。コール。ヴァンガードにアタック。
งั้นเสพเอ๊ะเดี๋ยวนะเสพเหรอ อ่ะป้องกันด้วยใบนี้ดีกว่า ยังไม่อยากเสพไอ้นี่เท่าไหร่
ガード。
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
Check the drive。
อ่ะ turn หน้ามีเพอร์ชัวร์ๆแล้วรู้แค่เนี้ย
Check the drive。クリティカルトリ
โอ้โหขี้อีกเอ้ยมีสิทธิ์แพ้เลยเนี่ย
クリティカルプラス。
โอ้โห
パワープラス。
พระเอกจัดโอ้
ダメージチェック。フロントトリガー。
โอ้โห front ก็ไม่ช่วยตอนเนี้ย
パワープラス。ダメージチェック。オーバー
เอ้ยแต่อันนี้ช่วยนะโอเวอร์
パワープラス。
スキル発動。リアガードにアタック。
เอ๊ะไม่เลเวลฟอร์มเหรอ
スキル発動。
อย่างน้อยก็เอาส่งไออีจิตไปบาย
パワープラス。
ノー
อ่ะไม่รู้ละ
ガード。
ผมบอฮูเหมือนกัน
スキル発動。ターンエンド。
俺のターン。ドロー。
จัว งั้นทิ้ง Nexus ไปนิดนึง
ブラグドマイヤーにライド。
ไรเป็นชะตากร แห่งสุญญะแบงใหม่อ่ะขอเปิดเทพๆนะ เมื่อกี้เปิดโคตรเน่าเลย อุ๊ยได้อยู่ skill ไปบาย จั่วสโมก ขออนุญาตลงไป หาโซ่ก่อน นี่ยัดแล้วกัน ข้อ โซอีก กด counter blast เอาซามุกออกมา ใช้เทคซามุกอีก เอา2ใบยัด จั่ว ข้อ หายัดอีก เอาไอ้นี่ ยัดไป ถ้าให้คิดแบบจริงๆจังๆมันมี2 counter blast ให้เลือกนะ ผมว่าเอา สโมกตีกดดีกว่า กำลังจะคิดอยู่เลยว่าจะใช้ไอ้ตัวนี้ หาไอออเดอร์ขึ้นมือแล้วก็เล่น turn หน้าแบบแรงๆดีกว่าไหมแต่ผมรู้สึกว่า เราอาจจะแพ้ก่อนหรือเปล่าเพราะงั้นเราน่าจะกด อะไรกดได้ใน turn นี้เราก็ต้องกดให้หมดเลยนะครับ
ブリッツオーダーパワープラス。
กดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำไหว อ้าวค้างไปเลย
ノーガード。
ตี skill ของแบงไม พวกนี้ไปแล้วก็ เอาไอ้นี่ก็ได้ อ่ะ ออกไป คู่แข่งเลือก2ใบครับ
裏でバイン
จั่วด้วย เน้นจั่วก่อนเติมมือนะครับ เพราะ turn หน้าแรงมาก
裏でバイン。
パワープラス。
แล้วก็ใช้ไม่คุ้มเว้ย แต่ว่ากด Counter Blast ลุกซามุกขึ้นมาเพื่อกดดันคี จะได้ขอมือคู่แข่งเยอะๆนะครับ จริงๆไม่อยากทำหรอกแต่ว่ามันต้องทำแล้วตอนเนี้ย
ノーガード。
ドライブチェック。
PG เยอะๆถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวนั่นแหละ เจ๋ง พลังสมุกเลย
パワープラス。
Check the damage。フロントトリガー。パワープラス。
เอาสมุดตีครับสมุก กดไปเลย บังคับให้กาด
パワープラス。クリティカルプラス。
ガード。
ตีแวนไป
ガード。
เลือกจะป้องกันนะครับ
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。ペルソナライド。
เสียดายไอ้ set order ไม่มาเลย ตั้งแต่ผมเล่นแบงค์ไมมา ไม่มาสักตา อารมณ์เหมือนมันไม่ชอบอะ
スキル発動。
อุ้ยแมว2เลยเหรอ
ペリオルコール。
โอ้โห ได้เทสฟอร์ตัวตีชั้นยอด แต่เราก็ต้องระวังฝั่งนู้นยังไม่ออกโอเวอร์ด้วย
ヴァンガードにアタック。
ไม่ได้บูท
スキル発動。パワープラス。
ถ้ากาดง่ายๆเรากาดไปก่อน เสร็จ
ガード。
ヴァンガードにアタック。
นี่ก็ช่างแม่งแล้วกันปล่อย
ノーガード。
รับเข้ามาแบบลูกผู้ชาย
チェックザドライブ。
อยากชี้เลย
チェックザドライブ。ヒールトリガー。
ฮิวว่ะโอ้โห สวยแล้ว
パワープラス。
ダメージチェック。
スキル発動。どこまでもレボルドレス。スキル発動。スキル発動。パワープラス。スキル発動。スキル発動。パワープラス。
แต่เนื่องจากว่าไม่มีคีย์นะครับ ผมว่าแวนจะปล่อยเลย
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าเหลือ1ได
ノーガード。
チェックザドライブ。
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิวทิกเกอร์ฮิวได้ โอ้ดวงเราก็ดีนะเนี่ย
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
โอ้โหแรงว่ะ
パワープラス。
รับเข้ามา
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้โหฮิวโอ้ดวงเหรอเนี่ย
パワープラス。
อุ้ยยอมแพ้เลย
この熱を感じたい。